เห็นบอกมีเรื่องด้วย
เออมีเรื่องมีเรื่อง เออก็
มีเรื่องกับใครนะ
ก็ นักโทษด้วยกันนี่แหละ เขา
อ๋อ
ขโมยขโมยในคุกเนี่ยเกลียดมากที่สุดคือขโมยพอจับได้เนี่ยเราก็มีการทำโทษ
อืม
การทำโทษกันนิดหน่อยแค่สั่งสอน
แต่ก็เห็นได้ข่าวว่าหนักเลย
มันจังหวะพลาดไปนิดนึง
อ๋อ
พลาดไปนิดนึงพลาดไปนิดนึงปุ๊บมันกลายเป็นอุบัติเหตุที่มัน หนัก หนัก
ขอเข้าเรือนจำกลางเนี่ยที่บอกว่าเราไม่ตั้งตัวเลย
ไม่ได้ตั้งตัวเลย
ครอบครัว
ลำบากมาก ติดลบลำบากคือเราเป็น
เงินไม่สำคัญมากเลยนะ
เรา ใช่ใช่ใช่เพราะว่าคืออันดับแรกเลยเราไม่ได้มีการเตรียมตัวเราไม่ได้มีการวางแผนแล้วเราเป็นหัวหน้าครอบครัว
อืม
ลูกเมียที่เราต้องส่งต้องเลี้ยงดูแม่ หรืออ่าหลายๆอย่างรถที่จะต้องส่งบ้านที่จะต้องส่งทุกอย่างติดลบหมดเลยหนี้สินทุกอย่างรถโดนยึด
โอ้ เหรอ
บ้าน
รถนะรถมึงอะนะ
ใช่รถโดนยึดไป โดนยึดไปยึดคืนใช่ขาดส่งยึดคืนเจ้าของยึดคืนไปแล้วบ้านก็ห้าเดือนไม่ได้ส่ง
เพราะว่าขาดส่ง
เพราะว่าเราอยู่ข้างในเราไม่สามารถหารายได้ได้
ไม่เราขอ
แต่แต่เราคุยแต่ทางทางทางโครงการไปแล้วบ้านอ่ะเดี๋ยวเราออกมาเดี๋ยวเราจะ
อืม
ทยอยส่ง ทยอยใช้ก็หลายๆอย่างที่เราผ่อนต้องต้องเสียเงินผ่อนอ่ะก็เราก็ต้องต้องก็ขอคุยก็ออกมาแล้วก็คุยกับเขาว่าเราขอทยอยใช้
อืม เออ อืม อืม
ทยอยเอ่อใช้มันคือหนี้สินมันเยอะเราก็ต้องค่อยๆเป็นทีละเคสไปทีละเคสไป
อืมอืม อ่ะโอโอเคแล้วอ่ะพอเข้าไปปั๊บวันนั้นพอตัดสินปุ๊บเข้าเลย
เข้าเลย เข้าไปเข้าไปถึงก็ไปอยู่เขาเรียกว่ากักตัวก่อน
กักตัวอ๋อ
ไปอยู่กักตัวไปอยู่ไปอยู่กักตัวโรคก่อนสิบสี่วัน
โรคฮะ สิบสี่วัน
เข้าไปก็โอ้โหคนรู้จักเพียบเลย
เป็นไงบ้าง
ก็น้องๆน้องๆเข้ามาทักเลยพี่ค่าปรับเท่าไหร่
เฮ้ยโอ้ยคนดังนี่หว่า
<laughs> ผมไม่ได้โดนค่าปรับผมโดนกักขังเลยสามเดือนเอ้าเหรอคดีอะไร
มีคนรู้จักแบบเยอะไหมถามจริง
เยอะ
เยอะเลยใช่ไหม
เยอะเยอะเยอะเกือบทั้งแดนอ่ะ
รูแปง
อ่าใช่ก็จังหวะเขา
รูแปงมาทำไม
เขาเปิดหนังพอดีเลย
เออเออโฟคิง
เขาเขาเปิดหนังโฟคิงได้ประมาณเดือนหนึ่งเดือนกว่าๆแล้วจังหวะจังหวะผมเนี่ยอ่าเป็นวิทยากรอยู่ที่เรือนจำสามโคก
อ๋อ
มันก็มีน้องๆที่อยู่สามโคกเนี่ยย้ายมา
ย้ายมา
ย้ายมามาเสียค่าปรับที่ที่กักขังของห้าครึ่งเนี่ยก็
อืมที่คลองห้าครึ่งเนี่ย
เยอะเข้ามาทักทายกันเข้ามาพูดคุยกันมาอะไรเงี้ยก็น้องๆนิสัยดี
อืม
น้องๆทุกทุกบ้านดีกว่าง่ายๆพูดถึงคำว่าทุกบ้านเลย
เฮ้ยเป็นเดี๋ยวก่อนตรงเนี้ยเขาจำกัดเอ่อโทษไหมว่า หนักเบากลางหรือยังไง
ก็ กักขังได้ไม่เกินสองปี
สองก่อก็ถือว่า
ไม่ไม่ว่าคดีอะไรก็ตามแต่คือกักขังได้ไม่เกินสองปี
สองปี
สองปีคือ
พออยู่สองปีเนี่ยมันอยู่ปีกว่าๆอะไรเงี้ยเขามีเป็นบ้านไหม
มีบ้านก็มีมีบ้าน
เหมือนคุกทุกคุกใหญ่
มีก็คุกใหญ่นี่แหละ
เหมือนคุกใหญ่เลย
นี่ก็คุกใหญ่
อ๋อ
นี่ก็คุกใหญ่นะไม่ใช่คุกเล็กเพราะจุคนได้สี่สี่สี่ห้าร้อยคนนี่ก็ไม่เล็กนะ
ทั้งหมดนี่ก็สี่ห้าร้อยคน
ใช่ สี่ห้าร้อยคนก็
อืม
เอ่อไม่ใช่คุกเล็กนะคุกใหญ่ก็เหมือนก็เป็นคุกใหญ่นี่แหละแต่เพียงแค่ว่าข้างในมันมันไม่มียอดงานมันก็บางคนก็จะมียอดงานแต่ว่ายอดงานมันไม่หนัก
อา อืม
เป็นโรงเลี้ยงมั่งทำสวนทำนู่นทำนี่อะไรต่ออะไร
อืมที่บอกเข้าไปวันแรกที่บอกว่าเครียด เพราะว่ายังไม่ ยังไม่ได้เคลียร์อะไร ที่บอกนอนไม่หลับใช่ไหม?
ใช่ก็มันเรากังวลไงกังวลด้วยแล้วเราก็กังวลเรื่องภาระหนี้สินแล้วก็เป็นห่วงลูกด้วยประมาณเดือนเดือนกับเดือนน่ะ
อืม
เขาก็เยี่ยมออนไลน์มาเอ้ยไม่ได้เยี่ยมออนไลน์เราเขียนจดหมายไป
อืม อ๋อ
เราเขียนจดหมายไปว่าเออตอนเนี้ย เราลงมาจากห้องกักกักขังแล้วนะกักตัวกักตัวแล้วนะกักโรคแล้วนะ ก็ ถ้าถ้าก็คืออยากจะคุยกับลูกสักครั้งหนึ่งเพราะว่าอยากจะคุยกับลูกเพราะว่าเราคิดถึงอะ
อืม
ว่าเขามีมีความเครียดไหมมีเป็นยังไงบ้างไหมเออคิดถึงเราไหมอะไรต่ออะไรไหมแล้วเขาเขียนจดหมายมาหา
คิดถึงพ่อ
เขาเขียนจดหมายก็คือ ลายมือเด็กอะ
เออ เหรอ?
เออลายมือเด็กอะที่เขาเขียนด้วยความเขาเขียนจากใจเขาว่าเออพ่อไม่ต้องเป็นห่วงนะเขาจะตั้งใจเรียนหนังสือ
อืม อืม
จะตั้งจะตั้งใจเรียนหนังสือจะเป็นเด็กดีจะไม่ดื้อ
อื้อฮือ
เราก็แค่นี้เราก็ดีใจ
น้ำตาไหลไหมเนี่ย?
ก็
ไม่
อ่า ก็มัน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 ตื้นตันไงว่า
อืม ๆ แล้วพอนอน นอนไม่หลับกี่วันเนี่ย?
ก็เป็นอาทิตย์อยู่นะ
เป็นอาทิตย์เลยใช่ไหม?
เออเป็นอาทิตย์เลยเพราะว่าเรายังไม่ได้เคลียร์เลยยังไม่ได้คุยกับลูกเลยยังไม่ได้อะไรเลยพอเราได้
อืม
<coughs> คำตอบ
อืม
แล้วพอเขาเยี่ยมออนไลน์ปุ๊บตอนนี้เริ่มเริ่มกินได้เริ่มนอนได้
อ๋อ พอ พอหลุดมา สิบสี่ วันเงี้ยเหรอ หรือไง?
เออใช่
พอหลุดออกมา สิบสี่ วัน พอเข้า อะ เข้าเรือนจำจริง ๆ อะไรเงี้ย ห้อง ห เขาเรียกเป็นอะไรนะ?
ลงลงจากห้องกักตัวลงจากห้องข้างบนอ่ะ
อา ห้องกักตัวกักโรค
มันจะเป็นห้องเอ่อกักห้องมันจะเป็นห้องในห้องเนี่ยมันก็จะมีอยู่สี่สิบห้าสิบคน
อืม
ตรงนั้นแล้วตอนนี้ลง
พอพอลงมา
ลงมาตอนนี้นอนเป็นร้อยเลย
เหรอ?
เออร้อยร้อยเกือบร้อยห้าสิบคนอ่ะ
ร้อยห้าสิบ คนต่อ หนึ่ง ห้อง
ใช่มันมีสองห้อง
อะ ถามแบบคนใหม่เลย
อืม
ไปถึงนี่คนใหม่มาเลย หน้าบล็อกแบบว่า
ก็
มัน มันร้อยกว่าคนอะ มันแน่นไปหมดอะ
ไม่
อะ
ไม่เราลงไปก็มีที่นอน
มีที่นอน เพราะคนดังหรือไง?
อ่ามีที่นอน ไม่ใช่มันก็มีพวกน้องๆที่เรารู้จักอ่ะก็คือ
อ๋อ
น้องๆปทุมเขาเรียกว่าบ้านปทุมบ้านสามโคกอะไรเงี้ยเขาจะมีบ้านเป็นบ้านบ้านบ้านหลายบ้านอยู่
อืม
เขาก็เราก็ไปอยู่ในบ้านบ้านบ้านสามโคกไปอยู่
มีคนดึงไปเป็น
ไม่เราก็ไปไปอยู่ในบ้านก็เป็นก็เป็นคนในบ้านเขาเนี่ยแหละเขาก็จะดูแลเรื่องอาหารการกินดูแลเรื่องเสื้อผ้า
อืม
ดูแลก็ดูแลเกือบทุกอย่างแหละอะไรเงี้ยเราก็เข้าไปเข้าไปก็อยู่ด้วยกันสามคนมีผมมีบีมีไอโจสามคน
โจ นอนไหน?
ก็ นอนอยู่ใกล้ๆกันนอนอยู่หน้าโทรทัศน์เลย
อ๋อ อยู่หน้าโทรทัศน์เลยโอ้โฮขาใหญ่เลย
หน้าโทรทัศน์อยู่ตรง ไม่ไม่ใหญ่ <laughs> ขาเล็กนิดเดียวเอง
<chuckles>
ก็ก็เหมือนกับคนทั่วไปน่ะแต่จังหวะเขาก็หาที่
อา
มันจังหวะมันมีที่ที่มีที่ดีกว่ามันมีที่ว่างพอดีอะไรเงี้ยตอนนั้นเข้าไปก็
อ้าว ไอ้เหี้ย สม แล้วบล็อกอะ
บอกก็มีคนนอน
มี มีคนนอน
ไม่มีคนนอนอยู่แล้วบาง
แล้วสมมุติกูนอนหน้า สมมุติ อ่า ไม่ใช่กูดีกว่า สัตว์ คนอื่นเห็นตรงนี้ว่างเปลี่ยนดีกว่า
มันจะเป็นที่ที่ใครที่มัน
ไม่ได้ใช่ไหม เหรอ
นอกจากนอกจากคุณจะปล่อยไปแล้วหรืออ่าห้องมันว่างจริงก็ขยับเขาเรียกมันจะขยับค่อยๆขยับ
อืม
ไม่ใช่คุณจะนอนตรงนั้นนอนนอนนอนเป็นที่ประจำอะไรตรงที่บล็อกอะส่วนมากคนจะไม่ค่อยไปนอนหรอกเพราะว่ามัน มันคนมันอาบน้ำอะไรน้ำมันก็กระเด็นอะไรต่อคนมันเดินผ่านไปผ่านมาผ่านไปผ่านมาอะไรเงี้ยมัน
อืม เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวอ่ะ
เวลาเข้าห้องน้ำเนี่ยมันมันมันเห็นหมดเลย
อืมเหมือนเดิมเหมือนคุกใหญ่เลย
เห็นหมดเลย ก็เป็นคุกใหญ่เลยเนี่ย
อ๋อ
ก็เป็นคุกใหญ่เนี่ยมันเห็นหมดทุกอย่างไงก็เนี่ยแหละพอเรานั่งมันก็เห็นเห็นเห็นอะไรต่ออะไรเงี้ยนั่นแหละ มันก็มีงานมียอดงานมันก็มีงานแต่งานมันไม่หนัก มันมียอดงานโรงเลี้ยง ทำสวนอ่าอ่าขัดบล็อก ขัด ห้องน้ำอ่าขัด ที่อาบน้ำขัดไอ้ไอ้ด้านล่าง
ต้องทำไหมต้องทำไหม
มันก็มียอดงานของทุกคนแต่เราเราเขาดูว่าเราอายุเยอะแล้วเขาคงไม่ให้เราทำอ่ะอายุเยอะแล้วไปเก็บไอ้ไม้ก็พอแล้ว
อืม อืม อ๋อแล้วนอนอ่ะ
นอนก็
เบียดไหม
อ่ากระเบื้องกระเบื้องกระเบื้องสองแผ่น
แน่นไหม สองแผ่นกระเบื้องห้าสิบคูณห้า
อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ห้าสิบดิกระเบื้อง อ่าแปด
กระเบื้องอะ อเล็กแปดคูณ
แปดคูณแปด
แปดคูณแปด
มันไม่ใช่สี่คูณสี่สี่คูณสี่มันแค่นี้
อ่ามันเล็กไป
อ่าแปดคูณแปดมันก็ใหญ่ๆก็ประมาณที่นอนก็ประมาณขนาดนี้ได้ประมาณขนาดนี้ได้ที่นอนก็
อ่า ผ้า
ผ้าสามผืน
อืม
ผ้าห่มสามผืน
นอนไก่บีไก่โจ
ก็สามผืนคนละสามผืน
อืม
ก็เท่ากันหมดขอให้ได้เท่ากันหมดไม่มีใครได้มากกว่านั้นก็นั่นแหละใช้ชีวิตก็พอถึงเวลาก็ตื่นตีห้าสวดมนต์เข้าห้องก็ประมาณบ่ายสาม
บ่ายสามเข้าแล้ว
อ่าบ่ายสามก็บ่ายสามแปดโมงสามโมงครึ่งเข้าแล้วเข้าสามโมงก็เข้าแล้ว
เข้าแล้ว อืม
อาบน้ำก็ประมาณบ่ายสองน้ำบ่ายสองก็เข้าไปก็ก็ อยู่ข้างในมันก็ร้อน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 นิดนึงแล้วก็เอาพูดตรงเลยว่า น้ำมันเป็นน้ำเป็นน้ำบาดาลน้ำบาดาลเรา เราไม่เคยอาบน้ำบาดาลเงี้ยบางคนไม่เคยอาบน้ำบาดาล แม่งตะมอยตะเมยแดก
อืม
เละเทะ
เหรอ
คันโอ้โหสุดยอด คือคือเราพยายามเราพยายามรักษาความสะอาดแต่บางทีมันด้วยเขาเรียกว่ามันเป็นระบบคุกคุกเก่าอ่ะ
อืม
ไม่เหมือนคุกสมัยใหม่บางบางที่มันมีน้ำประปาแล้วมันก็โอเคมันก็สบายหน่อยอะไรเงี้ยแต่นี้มันพอเป็นน้ำน้ำน้ำบาดาลเนี่ย
อืม
มันมันมันหลายๆอย่างไงมันหลายๆอย่างบางทีก็ยังไงก็สู้บ้านไม่ได้อะ
อืม ใช่ใช่แต่ความลำบากก็อย่างที่บอกก็คือขาดอิสรภาพอะแหละ
อยู่บ้าน มันก็ ขาดอิสรภาพ
อ่า
มันขาดอิสรภาพก็เราอยู่ข้างในมันก็ มันก็ มีเขาเรียกว่ามีเขาเรียกคดีร้อยพ่อพันแม่นะแต่ว่าบางคนก็เป็นคดีเมาแล้วขับเวฟ
เมาแล้วขับ
เมาแล้วขับถ้าที่เขากักขังเลยก็ไปติดเลยที่นั่น
ติดเลย
ติดที่นั่นมาติดที่นั่น
ส่วนใหญ่เมาแล้วขับแต่กูถามเลย
หนึ่งเดือน
เดือนหนึ่งต้องอยู่
เดือน เดือนหนึ่งอยู่หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนสี่ห้าวันมั่งแล้วแต่
อืม อืม
แล้วแต่บางศาลก็อาจจะรอให้แต่แต่ส่วนมากจะติด ติด
อืม ติดเลย
ติดเลย
อ่ะโอเคก็คือเข้าไปอยู่มาสามเดือนเต็มเต็ม
เต็มเต็ม ลดไปหนึ่งวัน
อืม แล้วที่บอกว่าอยู่ข้างในก็กิน อืม กินอยู่สบาย
ก็
แต่ก็กินข้าวที่
ก็ กินหลวงชนหลวงยัง
กินหลวง
ชนหลวงหมดเลยสามมื้อ
สะ ข้าวเขาบอกเป็นไงบ้าง?
ข้าวข้างในก็เป็นข้าวขาวข้าวดีดีนะดีข้าวดีแต่ว่าถ้าคนที่กินยากอ่ะคนที่กินยากมันก็จะอยู่ลำบากนิดนึงแต่มันยังไงก็ต้องกิน
อืม กินได้
ก็กินได้เพราะว่าเรา เราเราก็มียอดอ่ะ
อืม
มีมียอดยอดกลับยอดอาหารยอดอะไรต่ออะไรเราก็มียอดอยู่
แต่เพื่อน ๆ บอกว่า แตง แปงอยู่สบาย เพื่อน ๆ ไปเยี่ยมกันเยอะนี่
โอ้โหสบายไปอยู่ไหมล่ะ
เออ แล้ว ไม่เอา <chuckles>
<laughs>
แล้วถามจริงมีน้องไหม?
ไม่มีไม่เอา
ทำไมอะ?
มันไม่เอาอ่ะไม่มันเราเราไม่ไม่ได้แบบมีความต้องการมากขนาดนั้นไม่ไม่ใช่อ่ะคือ เราไม่ไม่เอาอ่ะเราไม่ชอบอ่ะเราเราเราชอบผู้หญิงเราไม่ได้ชอบผู้ชายผู้ชายด้วยกันอะไรเงี้ย
อืม อ๋อเปล่าเผื่อมีน้องมาช่วยดูแล
มันเขาเรียกว่าความ ความ มันก็มีน้องๆมาช่วยช่วยดูแลซักพงซักผ้าแต่ว่าจะให้ให้มีอะไรกันอะไรเงี้ยเราไม่เอาอะไม่ไม่นั่น
อื ม แต่ก็ ค คนดังเข้าไป ก็คือทำอือก็คนรู้จักเยอะแยะเลยใช่ไหม?
มันก็จริง จริงๆถามว่าคนดังไหมเราก็ไม่ได้คนดังหรอกเราก็เป็นคนธรรมดาเลยแหละแต่พอมาเจอกันทุกวันทุกวันทุกวันก็ไม่มีเรื่องคุยกันไม่ได้มีเรื่องอะไรก็เขาจะถามว่าโดนคดีอะไรมาพี่บอกทำร้ายคดีทำร้ายมาก็กักขัง
อืม อืม
โอ้โห
อะ โอเค ไม่เป็นไร วันนี้ก็คุยมา
อืม
ยาวแล้ว ก็สรุปตอนเนี้ยพี่รูแปงพอออกมาปั๊บเนี่ย เอาไงต่อชีวิต
อืม ก็
พอรถโดนยึด เออ เงิน เรื่องเงินเรื่องทอง
อันดับแรกเลยตั้งตั้งหลักก่อน
โอ้โฮ ตั้งหลักแล้วจะ
ตั้งหลักค่อยๆเคลียร์หนี้สินก่อน เคลียร์หนี้สินที่เราเป็นหนี้ที่เราเป็นหนี้
เราจะเคลียร์ยังไงอะ?
ก็เคลียร์ให้เขาก็เคลียร์มากเคลียร์น้อยเคลียร์ให้ที่บางทีเอาไปก่อนพันหนึ่งเอาไปก่อนสองพัน
อ๋อ
ก็แล้วก็เดี๋ยวก็มีจะมีการเอ่อใช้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 เพิ่มขึ้นขอเอาเอาไปแค่นี้ก่อนนะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยคือเราต้องมีเราต้องมีมีทุน
อืม ไปกินเอาไปกินไว้แล้ว
อ่าไว้กินบ้างไว้อะไรบ้างไว้เดินทางด้วยเพราะเราก็ไม่มีรถน่ะเราไม่มีรถเราไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเราเดินทางไปไหนมาไหนมันต้องใช้เงิน
อืม อือ ๆ อืม
มาอยู่ข้างในเนี่ยมัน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 ใช้เงินแค่เรากดซื้อของ
อืม
แต่มันก็มีข้าวกินสามมื้อ เข้าใจป่ะ
<chuckles> อยู่ข้างในดีกว่า
อ่า ไม่ดีมันก็ดีมันดีคือว่าเราไม่ต้องไม่ต้องมามาดิ้นรนแบบนี้ไง
<laughs> อะฮะอยู่อยู่ข้างนอกมัน
อันนี้เราออกมา มันโลกแห่งความจริงแล้ว
ต้องยอยู่ข้างนอกยังไงมันก็ต้องดิ้นรน แต่อยู่ข้างในมีกิน มีข้าวกินอยู่แน่แน่นอน
มีครับมีอ่าถูกต้อง
ข้างในก็ดีกว่าสิ
ไม่ดี
<chuckles>
ก็คือออกมาอยู่ข้างนอกเนี่ยมันต้องดิ้นรนแล้วก็อะไรที่เราเก็บไว้ของที่เราสะสมไว้
อืม
เราก็จะมาแปลงเป็นเงิน
อ๋อ ของสะสม
อ่าใช่ของสะสม
เฮ้ยต้องมีเสื้อโรงเรียนโจทก์อยู่
เสื้อในหนังเสื้อหนัง
มี อ๋อ เสื้อหนัง
เสื้อหนัง
แล้วจะติดตามยังไงได้บ้าง?
ก็เดี๋ยวอ่าตรงนั้นเดี๋ยวผมอาจจะมีการไลฟ์สดใน TikTok หรือใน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 เพจ
อืม ในเพจ อืม
หรือใน
ยูทูบ
YouTube อะไรต่อเนี้ยยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่ใช่ไหม ยังอยู่ครบ
ยังอยู่เสื้อหนังเสื้อเสื้อหนังคือหนังในโฟคิงในภาพยนตร์ไง
ในภาพยนตร์ ในเสื้ออินทระอะไรต่อมิอะไร
ใช่ก็
ออกมาช่วย
เอาออกมา
ๆ กัน
ออกมามาเหมือนว่าขอความเห็นใจจากอ่า เอฟ ซี ทั้งหลาย
อะฮะ
ถ้าใครช่วยก็สนับสนุนอะไรเงี้ยเราก็ไปต่อยอดเอาต่อยอดก็ยังมี
อืม
มีอ่า องค์พระวิษณุ
อ๋อ
ที่สะสมไว้สะสมไว้ก็ ก็โรงเรียนที่ หลายๆโรงเรียนอยู่ที่เราไปช่วยเขาอุดหนุนมา
อืม อ๋อ อุดหนุนมา
อุดหนุนอุดหนุนเขามาเนี่ยเพื่อเราเอามาเก็บไว้เอามาบูชา
เออมา อืม ตอนนี้ก็เหมือนกับมามาปล่อยบ้าง
ก็คือมาแบ่งกันดีกว่า
อ๋อ
มาแบ่งกันมาแบ่งกันว่าเราอันมีอันนี้มีอยู่สี่องค์นะเอาแบ่งไปสักสององค์ไหมใครอยากได้ก็แบ่งกันไป
อืม อืม
แล้วก็ผ้ายันยังอยู่ผ้ายันยังไม่ได้ขายเลยผ้ายันผ้ายันทำมาสองปีนะยังไม่ได้
อืม
<laughs> ยังไม่ได้ขายเลย
<chuckles> อ่ะถึงได้เวลาแล้ว
ได้เวลาแล้ว
ได้เวลาแล้วล่ะไอ้สัตว์
ได้เวลาที่จะต้องไปแล้วก็พระ พระ
อ๋อ
ก็มีพระบางส่วน
อ่าเยอะเลย
ก็ก็ เดี๋ยวอยู่พอพอสมควร
เพราะตรงนี้เพราะตรงนี้พี่แปงเพิ่งออกมาได้ประมาณ สามสี่ วันนี้ใช่ไหม
ใช่ออกมามาตั้งแต่วันจันทร์
อ่า เตรียมตัวแล้ว เตรียมของที่จะไลฟ์แล้วแหละ
ใช่แล้วก็คือ
ก็เสาร์นี้ผมเสาร์ว่าเสาร์นี้คนน่าจะว่างเยอะ
เรา วันเสาร์ว่าวันเสาร์วันเสาร์ผม มีธุระ ต้องไปคุยกับเจ้านายเก่า เจ้านายเก่าเรียกเข้าไปเรียกกลับเข้าไปว่า
อ๋อ
เราก็บอกเขาว่าเพิ่งออกมาอะไรเงี้ยก็จริงๆเกือบจะไม่ได้ออกเกือบจะโดนต่ออย่างงี้
เออ เห็นบอกมีเรื่องด้วย
เออมีเรื่องมีเรื่อง แล้วก็
มีเรื่องกับใครนะ
ก็ นักโทษด้วยกันนี่แหละ เขา
อ๋อ
ขโมยขโมยในคุกเนี่ยเกลียดมากที่สุดคือขโมยขโมยขโมยกาแฟ
แล้วมึงทำทำไงเขานะ
ก็จริงจริงๆอ่ะถ้าไม่มีอ่ะขอกินกันดีกว่าเราให้เราแบ่งเราไปเราก็แบ่งให้กินอ่ะแบ่งคนนู้นแบ่งคนนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ ในสิ่งที่ที่นักโทษด้วยกันเกลียดมากที่สุดคือการขโมยการลักขโมย
อืม
พอจับได้เนี่ยเราก็มีการทำโทษ
อืม
การทำโทษกันนิดหน่อยแค่สั่งสอน
แต่ก็เห็นได้ข่าวว่าหนักเลย
มันจังหวะพลาดไปนิดนึง
อ๋อ
พลาดไปนิดนึงพลาดไปนิดนึงปุ๊บมันกลายเป็นอุบัติเหตุที่มัน หนัก หนัก
อืม
แต่ก็ เขาก็ไม่ได้เอาเรื่องเขาก็ไม่ได้เอาเรื่องเขาก็คือก็ยอมความกันเราก็เขาก็ยอมความ
วันวันสุดท้ายเลยเหรอ
ก่อนวันสุดท้ายสองวัน
โอ้โห
ก่อนวันสุดท้ายสองวันก็
เกือบแล้ว
ก่อนก่อนก่อนวันออกอ่ะสองวันก็คือ
อืม
จริงๆก็ขอมามามาคืนตั้งแต่แรกมาคืนแล้วก็มาอะไรต่ออะไรเงี้ยมันก็ไม่มีอะไรหรอก จังหวะ
อืม
จังหวะพอเราไปไล่ไล่ไล่ดูแล้วหรืออะไรเงี้ยแล้วมันจับได้เสร็จก็มีการทำโทษกันนิดหน่อยแต่ว่ามัน มันก็เขาโอเคเขาก็เขาก็เขาก็ยอมรับยอมรับผิดแล้วก็เขาก็ไม่มีอะไรเขาก็ไม่ได้เอาเรื่องไม่ได้ไม่ได้เอาเรื่องกัน
อืม
ก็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 จบ
โอเค ก็เลยได้ออกมา
ได้ออกมา
อ่ะ โอเค สุดท้าย เรามีอะไรพูดกับ เอฟ ซี หรือแฟนๆ รูแปงอินทระ ซึ่ง
ก็
ห่างหายไปนานเลย
ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี อ่าหลายๆคนที่เป็นห่วงกันที่บางคนก็ไม่ได้ไปเยี่ยมแต่ ส่งธนาณัติไปไปให้
อ๋อมีส่งของมาให้ด้วย
แล้ว มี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 ส่งของเป็นของออนไลน์ซื้อทางเรือนจำของมีมีแล้วสั่งสั่งของทางเรือนจำมาให้
อืม
หลายๆคนขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี อินทระ เอฟ ซี ด้วยอ่าอย่าลืมอินทระ
อืม
เอฟ ซี เนี่ยก็ มาดูแลผม มาดูแลแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆอินชาวอินหลายๆคนแล้วก็ประชาชื่นขอบคุณเอ็กประชาชื่นด้วย
อืม เอกก็ส่งของมา
ก็ ก็ก็ส่งของมา
อืม
แล้วก็ขอบคุณมารบุรพา มารบุรพาก็ฝากธนัทมายักษ์อิน ยักษ์อินนี่ก็คอยดูแลตลอด
อืม ยักษ์รุ่นสุดท้ายนี่
อ่าคอยดูแลตลอดคอยดูแลคอยอะไรอะไรเงี้ย
แต่ตองกอ
ครับยักษ์ก็มาดูแลผมแล้วก็ขอบคุณพี่พันธ์ประพันธ์จิตเที่ยงขอบคุณไฝศิลปิน
อืม อ๋อ ไฝด้วยแซกด้วย
ไฝ
เห็นบอกแซก
แซก แซก
แซกสพน
แซกพี่ใหญ่ด้วยพี่ใหญ่พี่ใหญ่แบงค์ด้วย
สพน ด้วย โอ้โห
เอาแล้วก็ขอบคุณแสบโคตรแสบ
โอ้โคตรแสบวันนี้กูทักไปมันยังไม่อ่านไลน์เลย
โคตรแสบ ฟื้นยังก็ยังไม่รู้เลย ก็โหหลายคนหลายคนเลยแล้วก็ที่ยังไม่ได้ไม่ได้เอ่ยชื่ออีกหลายๆท่าน
เออ อ่าฮะ
ขอบคุณจริงๆขอบคุณมากมากเลยแล้วออกมาเนี่ย เพื่อนๆก็อย่างคุณออสพี่อ๋อย
อืม
แล้วก็หลายๆคนอย่างหลังด้วยขอบคุณหลังด้วยแล้วก็เออหลังพระนคร
โอ้ เออพี่หลังพระนคร
หลังหลังพระนครเรานี่ก็
โอ๊กวีพีก็ส่งเยอะ
โอ๊กวี ไอ พีใช่
โอ๊กก็ส่งให้
ก็หลายคนเลยหลายคนอยู่ก็ก็ถือว่าขอบคุณ
อืม
น้ำใจ เล็กๆน้อยๆที่เพื่อนๆมอบให้
น้อยๆใช่ อืม
ก็ออกมาครั้งนี้ก็คือจะเริ่มต้นใหม่ก็คือเอาพูดตรงๆจะเริ่มต้นใหม่ก็คิดว่าจะทำร้าน จะทำร้านข้าวแกง ทำร้านข้าวแกงก็
ต้องมาช่วยกัน
ก็เดี๋ยว
รีวิวอุดหนุน
ดำเนินการไปถึงไหนแล้วอะไรยังไงแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วก็อาจจะหา ก่อนช่วงระหว่างนี้ก็อาจจะหาเป็นร้านเล็กๆเปิดไปก่อนเปิดไปก่อนเพื่อเพื่ออย่างน้อยก็มาชิมฝีมือกัน
อืม
มาชิมฝีมืออย่าลืมอย่าลืมด้วยฝากช่องรูแปงพาทัวร์ด้วยนะครับเดี๋ยวกลับมากลับมาแล้ว
อ่า เดี๋ยวรูแปง กลับมาทั้งรูแปงพาทัวร์ทั้งเพจ Facebook
อ่าใช่ทั้งหมดก็จะเริ่มกลับมาเขาเรียกเคลื่อนไหวกลับมาเคลื่อนไหว
แล้วก็ TikTok TikTok อ่า โอเคหลังที่เงียบหายไปสาม
ก็ สามเดือน
เต็มเต็ม
ครับ
<laughs> โอเค
ก็เดี๋ยวมาเป็นมาดูในการเวอร์ชันใหม่ของรูแปงพาทัวร์ด้วยว่า
อืม
อาจจะมีอะไรมาเสนออาจจะมีเอาพูดตรงนะอาจจะมีอาหารในคุก ว่า
อืม
ความเป็นอยู่ข้างในเนี่ยเขากินกันยังไงเขากินอาหารอะไร
อืม
อะไรเงี้ยก็บางทีบางสิ่งบางอย่างคนข้างนอกอ่ะเขาก็ไม่รู้หรอกว่าข้างในเขากินกันยังไง
ลำบากแค่ไหน
อะไร ลำบากยังไงหรือไม่ลำบาก แต่มันก็ถามว่าติดคุกอ่ะมันไม่มีคำว่าสบาย
อืม
มันไม่สบายให้อยู่สบายยังไงมันก็ไม่มีคำว่าสบายก็ขอบคุณด้วย
อืม
นะครับที่
ครับ
คอยเป็นกำลังใจให้กันให้กันและกันก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะมีอะไรมาแบ่งปันกันแบ่งปันกันดีกว่าเขาเรียกว่าแบ่งปันกัน
อืม ครับ
มาช่วยกัน นะ
อ่ะ
ขอบคุณครับ
โอเค เดี๋ยวพี่แปงมาเรื่อยๆอยู่แล้ว ตอนนี้ได้เจอเจอกันเรื่อยๆอยู่แล้วขอบคุณครับ
ครับ ได้ครับ
ขอบคุณครับพี่แปง
ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ